บริษัททริปเปิลไพจำกัด ร่วมกับผลิตภัณฑ์อาหารสุนัขและแมวบิงโกสตาร์ ปุ๋ย YVP ปุ๋ยดีสามจังหวะครับ สนับสนุนการเดินทางซานเล้าบันเทิงศิลป์ วันนี้มาทำการแสดงอยู่ที่บ้านโนนสะอาดครับ ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ พาพี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศนะครับ สำหรับสถานที่ติดตั้งเวทีวันนี้เป็นงานบุญประจำปีของพี่น้องบ้านโนนสะอาด พี่น้องตำบลหนองไฮเนาะนะครับ มาฮอดแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดินทางบ่ไกลหลายครับ จากจังหวัดหนองคายมาอุดรธานีนะครับ ระยะทาง 100 กว่ากิโลเมตรครับ นะครับ เล่นมื้อนี้แล้วก็สิกลับไปหาพี่น้องทางหนองคายอีก 2 มื้อนะครับ วันที่ 2 วันที่ 3 เรายังคงอยู่ที่หนองคายเหมือนเดิมนะครับ วันที่ 3 อย่าลืมนะครับ แฟนคลับแฟนเพลงครับ วันที่ 3 เรามีไลฟ์สดนะครับ มีไลฟ์สตรีมมิ่งให้กับผู้ชมออนไลน์ ผู้ชมทางบ้านได้รับชมบรรยากาศ พี่น้องเริ่มมาปูสาดปูเสื่อหลายแล้วนะครับ ถือว่าเป็นงานแรกเนาะ บุญผะเหวด บุญประจำปีในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานี พี่น้องครับ ตลอดระยะเวลา 3 ฤดูกาลนะครับ เต็มๆ ที่ผ่านมา ก้าวเข้าสู่ฤดูกาลปีที่ 4 ปีนี้ คิวงานการแสดงที่ยังคงอันดับ 1 คือพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่ให้กำลังใจพี่น้องคณะเจ้าภาพที่มอบหมายให้กับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้มาทำการแสดงในงานของท่านนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงที่ให้ความเมตตากับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ สถานที่มื้อนี้กว้างขวางครับนะครับ สถานที่กว้างกำลังพอดี สวัสดีครับผม อาจารย์ที่ อาจารย์มือมิกนะครับ ฝ่ายมิกเสียงของเราก็เตรียมความพร้อมสแตนด์บายต่างๆ อยู่บ่ไกลครับพี่น้อง อยู่ติดถนนเลยนะครับ เป็นวัดป่าจันทรังสีเนาะ วัดป่ารังสีนะครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ สำหรับงานมื้อนี้ โอ้ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ บูธอาหารสุนัขและแมวบิงโกสตาร์ของเราผู้ให้การสนับสนุน พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงเฮามาเบิ่งมาชมหน้าฮ้านหน้าเวทีซานเล้า อย่าลืมแวะร่วมกิจกรรมร่วมความสนุกสนานกับบิงโกสตาร์ ลดแลกแจกแถมนะครับ เอาอาหารน้องหมา เอาอาหารน้องแมว กลับไปไว้ใส่อยู่บ้านได้นะครับ อย่าลืมนะครับ มีซานเล้าที่ไหนต้องพบกันกับบิงโกสตาร์แน่นอนนะครับ สำหรับท่านที่รักน้องหมาน้องแมวเนาะนะครับ อย่าลืมแวะร่วมกิจกรรมกับทางบูธผู้ให้การสนับสนุนของเราได้นะครับ เมื่อคืนนี้พี่น้องทางรัตนวาปีหนองคายเป็นจังได๋แน่นอนนะครับ คนหลายหลายพี่น้อง เมื่อคืนที่ผ่านมา สถานที่ โอ้ กว้าง กว้างแฮงเลยล่ะ ตั้งแต่ไปทำการแสดงปีฤดูกาลปีที่ 4 นี่มีหม่องนี้ล่ะกว้างที่สุด แต่ว่าคนก็เต็มเบิดเลย บ่มีหม่องอยู่นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้องชาวรัตนวาปีจังหวัดหนองคายด้วยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ วันนี้มาขอกำลังใจพี่น้องชาวอุดรธานีเด้อนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆ นะครับ อำเภอเมืองอุดรธานี ชมฟรีนะครับ วันนี้เป็นงานชมฟรีนะครับ งานบุญประจำปีของทางวัดเนาะนะครับ ชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจ 21 นาฬิกา 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ 3 ทุ่มเป็นต้นไปทำการแสดงมอบความม่วนความซื่นให้กับพี่น้องบ้านโนนสะอาด พี่น้องตำบลหนองไฮเนาะ เป็นพื้นที่รอยต่อติดกันกับอำเภอหนองวัวซอ อำเภอหนองแสง ใกล้กันเด้อพี่น้อง อำเภอเมืองนะครับ มาได้เบิดเลยนะครับ สำหรับงานประจำปีของพี่น้องบ้านโนนสะอาดของเฮานะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ วันที่ 3 เด้อ สำหรับ FC ทุกท่าน วันที่ 3 เราจะเจอกันทางหน้าจอออนไลน์นะครับ วันที่ 3 เราจะเจอกันหน้าจอออนไลน์ อย่าลืมนะครับ ท่านที่ต้องการสนับสนุนทักไปในเพจซานเล้าออนไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนไลฟ์นะครับ วันที่ 3 เรามีไลฟ์สตรีมมิ่งให้รับชมคืนนี้ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะครับ อยู่ที่โนนสะอาดนะครับ บ้านโนนสะอาด อำเภอเมืองเด้อพี่น้อง บ่แม่นอำเภอโนนสะอาดเด้อนะครับ บ้านโนนสะอาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีครับ